2018 BMW X1 18d M Sport Limited สปอร์ตตัวพิเศษที่ทำให้ใจเต้นตั้งแต่ยังไม่สตาร์ท นี่คือ X1 ที่ไม่ใช่แค่รุ่นพิเศษ แต่เป็นตัวที่ให้ feel อยากขับทุกวันตั้งแต่วินาทีแรกที่มองเห็น ชุดแต่ง M รอบคัน ส่งพลังดิบแบบรถสปอร์ตเดือดๆ ตั้งแต่กันชนหน้าจนถึงเส้นสายที่บอกชัดว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อจอดเฉยๆ ล้อ M ลายซี่คมกริบเหมือนใบมีด ทำให้คันนี้ดูเหมือนหลุดจาก track แข่งมากกว่าเป็น SUV สำหรับชีวิตประจำวัน เบาะ M Sport รองรับสรีระแบบแน่นหนา ได้ feel พร้อมซัดตั้งแต่ยังไม่ขยับรถ เครื่องดีเซล Twin Power Turbo ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดจัดจ้าน เร่งแซงได้แบบไม่ต้องเผื่อใจ เกียร์ 8 speed ตอบสนองเร็ว ลื่น เนียน เหยียบแล้วมาทันที ไม่อืด ไม่ลังเล ขับในเมืองก็พุ่งทะลุช่องได้คล่อง ขึ้นเขาหรือทางไกลก็เหลือเฟือแบบไม่ต้องลุ้น ออปชันที่เสริมความพรีเมียมแบบ BMW ตัวจริง ภายในแบบ M Sport ทั้งคัน วัสดุแน่น ขึ้นรูปดี จอ iDrive ใช้งานง่าย ภายในให้ feel หรู แต่ซ่อนความซิ่งอยู่ในทุก detail ไฟหน้า LED คมและสว่างแบบที่ช่วยให้ขับกลางคืนเป็นเรื่องสนุก
คิดถึงรถ คิดถึงเรา